โบทานิก้า ลักชัวรี่ ภูเก็ต ครองตลาดลักชัวรี่ ทุ่มงบ สองหมื่น ล้านบาท เดินหน้าสร้างเมือง จัดกลุ่มที่อยู่อาศัยระดับไฮเอนด์ เพื่อยกระดับเพิ่มมูลค่า อสังหาริมทรัพย์จังหวัดภูเก็ตให้สูงขึ้น เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เวลา สิบห้า นาฬิกา นายอรรถสิทธิ์ อินทรชูติ ประธานกรรมการบริหารบริษัท โบทานิก้า ลักชัวรี่ ภูเก็ต จำกัด ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการอยู่อาศัยระดับไฮเอนด์ ได้จัดงานเปิดตัว โบทานิก้า แกรนด์อเวนิว ชุมชนหรูใจกลางในย่านตำบลเชิงทะเล อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต โดยการวางรูปแบบเป็นการสร้างเมืองในลักษณะแบบลักชัวรี่ เป็นคอนเซปต์หลักของโบทานิก้า คือการเพิ่มมูลค่าด้านอสังหาริมทรัพย์ให้จังหวัดภูเก็ตให้มากที่สุด จึงเลือกที่จะคิดสร้างสรรค์งานและสร้างงานที่มีคุณภาพงานที่ดีขึ้น โดยพยายามทำให้มูลค่าของที่ดินในภูเก็ตมีมูลค่าที่สูงที่สุด สำหรับโครงการนี้มูลค่าทั้งโครงการที่ได้ทุ่มงบประมาณการลงทุนมูลค่า สองหมื่น ล้านบาท
แผนการลงทุนของโบทานิก้าใน คิว ที่สี่นี้ถึงถึงต้นปีหน้านะครับ เราก็โฟกัสไปที่กลุ่มลูกค้ากลุ่มที่เป็น Luxury Villa ระดับ Super Luxury จนถึง Super Luxury นะครับ ราคาก็ตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับครับผม จริงๆแล้วแล้วก็เราปีนี้เราพิเศษสุดเลยเรา เรามี product ใหม่ที่เป็น vertical living ก็คือคอนโดมิเนียม ครั้งแรกของของโบทานิก้านะครับ ซึ่งเป็น คอนโดคอนโดระดับพรีเมียมนะครับ ซึ่งเป็น Luxury Villa สไตล์ combine ระหว่าง Luxury Villa เอามา combine เป็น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 อยู่อยู่ในรูปของคอนโดมิเนียมนะครับครับผมซึ่งปีนี้เราวางเราวาง มูลค่าการลงทุนอยู่ประมาณสอง สองหมื่น ล้านขึ้นไปครับขั้นครับครับประมาณนั้นครับรูปแบบของแกรนด์อเวนิวนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วตรงนี้เราโชคดีตรงที่เราได้ที่ดิน ใน prime area เลยเป็นเป็นเป็นที่ดินที่อยู่ใน โซนและอยู่ใน location ที่พรีเมียม ซึ่งเราวางที่ดินแปลงนี้เนี่ย รวม พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไร่นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ เราทำเป็น Mixed Use นะครับ มี ตั้งแต่ Luxury Villa ระดับ พรีเมียม Luxury แล้วก็จนถึง Super Luxury จากราคาตั้งแต่ สี่สิบ แปด ล้านจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ แล้วก็เราเราก็จะมีโซน Luxury คอนโดมิเนียมนะครับ ราคาสตาร์ทตั้งแต่ สิบ ล้านจนถึง สี่สิบ สี่สิบห้า ล้าน แล้วก็เราเราเรามีตัวที่เป็น high-end ก็คือตัวเพนท์เฮาส์นะครับเพนท์เฮาส์เราเราราคาเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านครับ ครับ ซึ่งมูลค่าโครงการตัวนี้ก็ ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น นะครับแต่ว่าเราวางเราวาง timing ไว้ว่าการพัฒนาโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ สาม ปีครับ ตัวเฟสแรกของ ของคอนโดมิเนียมเนี่ยเรามีอยู่ สองร้อยหกสิบแปด ยูนิตนะครับแล้วก็ตัววิลล่าเนี่ยประมาณนะครับประมาณ สองร้อยแปดสิบ หลังครับพื้นที่ของวิลล่าเนี่ยจะสตาร์ทตั้งแต่ ประมาณ เจ็ดร้อย ตารางเมตร ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วาจนถึง หนึ่งไร่เลยครับผม ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบแปด ล้านจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครับกลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็รัสเซียยุโรป แล้วก็ตอนนี้เราก็มี ตะวันออกกลางเข้ามาด้วยนะครับซึ่งแต่ตลาดตลาดกลุ่มจีนก็ค่อยๆทยอยเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าก็ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับ
เรามาฟังความคิดเห็นของภาคเอกชนกันค่ะ ว่าคิดเห็นอย่างไรบ้าง โดยประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต นายก้องศักดิ์ ภู่พงศกร
จังหวัดภูเก็ตเราก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ครับ เรามีความปลอดภัยทั้งการพักอาศัยอยู่และมีความสะดวกสบายรวมถึงมีแหล่งท่องเที่ยว มีร้านอาหารมี ecosystem ที่ครบถ้วนเหมาะสมน่าอยู่สำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่จะมาลงทุนชาวต่างชาติครับที่จะมาพำนักอยู่ระยะยาวฮะเราเลยเกิดการบูมกระแสที่บูมมากของอสังหาริมทรัพย์ครับปัจจุบันก็มีโครงการเกิดขึ้นมากมายอยู่ทั่วทั้งเกาะภูเก็ตครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของของลากูน่าแห่งนี้นะครับวันนี้โบทานิก้าแกรนด์เอเวนิวเองก็เปิดตัวโครงการ ใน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 เฟสแรกนะฮะที่จะเปิดตัวออกมาเพื่อที่จะให้ มีนักลงทุนมาซื้อบ้านเลือกที่จะเป็นบ้านหลังที่สองของนักลงทุนที่ที่จะย้ายบ้านของตัวเองมาอยู่ที่นี่ครับ ครับก็เป็นที่ประจักษ์ครับที่จังหวัดภูเก็ตเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างๆมากมายครับมีทั้งที่เป็น developer เองจากทั่วโลกนะฮะก็ต่างมุ่งเป้ามาพัฒนาเกาะภูเก็ตเราและผู้ลงทุนด้านอสังหาที่จะซื้อบ้านเป็นของตัวเองก็ต่างย้ายถิ่นฐานมาพำนักอยู่ในจังหวัดภูเก็ตเรานั่นหมายถึงว่าเรา มีความเชื่อมั่นระดับสูงครับที่นักลงทุนต่างไว้วางใจที่จะย้ายเข้ามาอยู่กับเราครับไม่ว่าจะเป็นด้านของ infrastructure เรื่องของความปลอดภัยของ ecosystem ร้านอาหารต่างๆก็เรามีความเหมาะสมลงตัวในทุกระดับตั้งแต่ระดับนักท่องเที่ยวระดับ กลางขึ้นไปตอนบนฮะก็มี มีความลงตัวหลายๆเรื่องโอ้ยังไม่เห็นปัจจัยลบเลยฮะก็เราเห็นแต่สิ่งที่รัฐบาลจะเข้ามาพัฒนาปรับปรุงให้เกาะภูเก็ตเราที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของของที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่อง infrastructure บางเรื่องนะครับและปัจจุบันท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็จะเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ให้เราทั้งเรื่องน้ำก็ได้รับโครงการมาแล้วเรื่องถนนหนทางก็จะมีการขยายถนนเพื่อแก้ปัญหารถติดต่างๆเพื่อที่จะวางอนาคตให้กับจังหวัดภูเก็ตเราซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยบวกที่คิดว่าน่าจะเสริมให้จังหวัดภูเก็ตเราเติบโตขึ้นไป อีกใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าแบบ แบบรวดเร็วครับ
เราไปรับฟังความคิดเห็นของตัวแทนเอเจนซี่กันค่ะ ว่าเขามีความเชื่อมั่นในโครงการโบทานิก้าอย่างไร
ความเชื่อมั่นพอเขาเชื่อมั่นผู้บริหาร เชื่อมั่นทีมงานของโบทานิก้า คุณภาพของที่เขาสร้าง ทุกอย่างทุกอย่างรวมกันหมด มันไม่ได้ทุกอย่างมันสะสมมาหลาย ๆ ปี ไม่ได้ปีเดียวแล้วมันจะดัง ทุกคนเห็นโบทานิก้าตอนนี้ ทุกคนก็จะแบบเอ้ย คุณอาจโบทานิก้าโน่นนี่นั่น แต่คุณอาจสะสมประสบการณ์มาสิบกว่าปีแล้วนะคะสิบกว่าปีที่คุณอาจทำมาอย่างนี้ ด้วยความด้วยชื่อเสียง ด้วยความที่เขาซื่อสัตย์ในหน้าที่ อ่าซื่อสัตย์กับลูกค้า มีปัญหาอะไรขึ้นมาเขาพยายามแก้ทุกงานงานทุกงานนะคะไม่ว่างานงานอะไรมันมันก็ต้องมีปัญหา แต่มันจะจบด้วยยังไง ทุกอย่างเขาก็พยายามแก้ให้มันได้ตามที่แบบในที่สุด ด้วยคุณภาพของเขาด้วยความที่แบบอ่าเขาไม่ได้ทิ้งงานอ่ะ การก่อสร้างอ่าอะไรพวกนี้ค่ะจำนวนเซลล์การบริหารในการขายทุกๆอย่างพี่ว่าพร้อมพร้อม อ่าถ้าถามว่าดังตอนนี้หลายหลายโปรเจกต์มีอยู่ไม่กี่เจ้าที่อยู่ในย่านนี้ละหนึ่งในนั้นก็คือโบทานิก้าก็อาจจะมีบางบางนั้นที่เป็นเพื่อนบ้านกัน มันก็จะมีแบบ ให้เปรียบเทียบ ซึ่งลูกค้าก็คนคนละคนละกลุ่มกันอยู่แล้ว